เดี๋ยวถ่ายไว้อ่านให้ละเอียดนะลูกนะ
ชนิดาใช่ไหมครับ
ดาดาค่ะชอช้างนอหนูสระอีดอเด็กสระอา
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลเดียวกับข้าวปั้นอะค่ะอัมพวัฒน์
อืม
เอาบอก
ไม่รู้จักหรอก
ออ่าง
อ่างไหม
มหานากาศ
กา
มอม้าพอพาน
ออกมา ขอพาน
สระอะ
สระอะ
วอแหวน มหานากาศต่อเต่าค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ครับพวกเนี่ยพวก
อ๋อ ทำไมคะกลัวเหรอหนูกลัวเหรอคนเยอะเออกลัวเลย อืมอืม
พี่มันไปไหนหมดแล้ว
แมงมองใหญ่เลยแมงกลัวใหญ่เลย อืม อืม บอกไปเรียนนอกนะ อืม หมดเถอะแก
กองเลยครับ
อืม
นะครับเป็นสองไปหนึ่งใบแล้วก็
อืมอืมอุ้ยดูดิ
อะไรนะ
ดูหมีดิ ดูหมีดิ
ที่บ้าน
ถ่ายไว้แล้วน่ะ อืมว่าแบบนั้น ตอนนี้ไม่มีเราก็เดินออกไปถ่าย โอ้ยโอ้ยจะหลับเอ้ยจะหลับ โอ้ยเหี่ยวแล้ว
ครับ
อ่ะเซ็นอ่านลูกอ่านแม่มองไม่เห็น
อ่านให้ ด้วยวันที่ 6 สิงหา 2564 เวลา 7 โมง เจ้าหน้าที่อะไรวะนะตำรวจอ่านไม่ออกอะ
ไหน
น่ะ
แล้วผมอ่านให้ตัวหนังสือเล็ก
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำอะไรอ่ะ
กองกำกับการสืบสวน
กองกำกับการ
ก็อ่านให้พี่เขาฟังแล้วก็พี่เขาอ่าน
กองกำการไม่มีกับ
กองการสืบสวน
คุณเขียนหนังสือตกด้วย
ก็นี่ไงการอยู่นี่ไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นการกัน
แล้วก็นำโดยพันตำรวจโทกนกพลที่เสียยุยุนันท์ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดธัญบุรีที่
ก็มีรู้กัน
363/2564 พบหมายเลขที่ 600/7571 นะครับหมู่ 14 ตำบลคูคต ลำลูกกา ปทุมธานี พบเจ้าบ้านชื่อนางชนิดา อัมพวัฒน์
นางสาว
ครับนางสาว
ผิดนะเป็นนางเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ถูก
เป็นเจ้าบ้านและยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นและทำการตรวจค้นเป็นเวลา3 นาทีไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด แค่นี้ครับ
แก้ชื่อด้วยค่ะ
นี่นะนางสาวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวฟ้องแล้วผิดตัวนางไม่รู้ใคร
ลงชื่อ
บันทึกเป็นหลักฐานนี่ไง
ลงชื่อ เจ้าบ้าน ลงชื่อนี่ลงชื่อตรงนั้นลงชื่อเหมือนในหลัง
มีแมงไม่ออกนะลูก
เจ้าบ้าน
เข้า
ให้พี่เขาเซ็นแล้วก็ ลงชื่อพยาน
ตรงก่อน เข้าตรงก่อนเข้าตรงก่อน ปึ๊บเก่งมากคนเก่งเก่งมากครับ ตรงก่อนลูก
พยาน เทปนำตรวจค้น
อะไรนะ
สแลช นำตรวจค้น
เดี๋ยวอ่านให้เขาฟังด้วยนะก่อนให้เขาเซ็น
อ่านนะ
อ่านแล้วใช่ไหม
อ่านแล้วนายฐาน
ลงชื่อพี่ร้อยตำรวจเอก ผู้จัดการตามหมาย ปต
พี่ก็เซ็นเลย
ลงชื่อ ผู้จัดการตามหมายผู้จัดการตามหมาย เดี๋ยวพี่เขาเซ็นแล้วจบ
นะครับ
เซ็นตรงเจ้าบ้านครับ
แล้วทำไมตรงนี้เว้นไว้เยอะจังเลยคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรครับ
มันเป็นไรทีคะมันเติมข้อความได้ ทำไมมันเยอะ
ไม่มีอะไรพี่ก็ถ่าย
ถ่ายเก็บไว้
อ่ะ
ถ่ายเอกไว้
ถ่ายเก็บไว้
ครับผม
แล้วคุณ
อืม
บอกให้คุณบอกด้วยว่าไม่
อืม จะไม่มีการเติมนะคะ
ไม่มีครับพี่เราถ่ายเก็บไว้ก็ได้
ถ่ายเก็บไว้เลย
ค่ะ
ถ่ายเก็บไว้ก็ได้
แล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ไม่พบไม่
ใช่ใช่ครับ
นะคะค่ะ
พบครับ
ไม่มีไม่มี
แล้วใครเซ็นน้องเซ็น
โอเค
เราก็ถ่ายไว้ได้ครับถ้ากลัวพวกผมไปเติมก็ถ่ายเป็นหลัก
อ๋อ
อ๋อเว้นไว้เยอะค่ะมันสามารถต่อเติมได้
ฐานได้ อืม
เอาถ่ายไว้เลยครับถ่ายเก็บไว้เลย
ถ่ายมันภาพนิ่งนะลูก ไม่ได้โทรศัพท์แม่มา พระเอก
เหมือนกันคล้ายๆกันหมดแล้ว
หมายมาถ่ายแล้วนะ
นี่ครับ
เขียนวันที่แล้วก็ใหม่
ไปเขียนก่อนดิเขียนกันดิ
เขียนก่อนแล้วให้เขาเซ็น ให้แม่เขาเซ็น นี่ต้องรายงานศาล
พี่เดฟบอกว่าโทรหาหน่อย
พี่เดฟอะเหรอ
อืม
เดี๋ยวก่อน
เจ้าของบ้านผู้ดูแล
เรียบร้อยนะ
ครบนะ โอเคครับ
โอเค
ค่ะ
ดูเลยเรียบร้อย
แล้วก็เนี่ยพี่ส่งไป
โอเคสวัสดีครับ
พี่เดฟบอกโท
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
รแล้วแม่ไม่รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โทรศัพท์แม่อยู่ข้างบน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่ไงอ่ะ เอาหนูไปของหนูสิ ถ่ายเข้ามาลูก ถ่ายเข้ามาค่ะ ถ่าย
พี่คะ มีคนบอกว่าขอเบอร์ตำรวจหน่อยค่ะเอาคนที่
ไม่ได้หรอก
ไม่ด่าค่ะแค่โทรคุย
แค่ด่าหน้างานเลยโหด่าเละเทะเลยนะ
ไม่เป็นไรจำชื่อได้
ด่าตำรวจด่าครับจำได้
อ่ะ
อ่าค่ะค่ะ
จำชื่อนะไม่ดัง
ถ่ายไปไอ้นี่ไว้ เอ๊ะอันนี้ที่ไปเดี๋ยวไปดูที่เช่าที่บ้านเพนกวินค่ะ
ไม่รู้
นี่ตามตรงนั้น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้